ตอนนี้เราจะขึ้นนี่แล้วนะครับ น้องจูแมนจี้ ครั้งนี้เราจะถือกล้องด้วยนะครับ คิดว่าไม่น่าจะหลุดมือเพราะว่าเรามีห่วง หมายถึงว่าห่วงใยคนที่บ้าน เฮ้ยก็น้องอ่ะเลย พี่ใหญ่เป็นไงบ้าง สบาย เดี๋ยวก็กดอ่านยังวะกดแล้ว โอ้ย อันนี้เป็นโปแตกใช่ปะหม้อโปแตก ขอ เฮ้ยทำไมเป็นแล้ววะ โอ้ยมืดโอ้ย โปแตกปอโปแตกโอ้โห เฮ้ย ลงไป เฮ้ย เฮ้ย มันน่าจะเอาหลังลง หลังลงเหมือนตอนแรกอะ อ๋อ อ่ะ อ่ะ ดูความลำบากของคนแก่นะครับ
ต่อฮะ อ่ะ ไป